สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับบันทึกผลการทดลองของ Lab ที่ 4 Checkpoint ที่ 4 ค่ะ ตรงส่วนของโค้ดนะคะ ก็จะเริ่มจากการรับค่ามาจาก Sound Pin แล้วก็รับค่ามาจาก Relay ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการประกาศตัวแปรให้ clap เนี่ย ก็คือการนับการตบมือเท่ากับ 0 แล้วก็ให้จับเวลาในการตบมือด้วยค่ะ โดยมีการสร้างฟังก์ชัน boolean status light เพื่อโดยเริ่มต้นเนี่ยให้มันเท่ากับ false ก่อน จากนั้นตรง setup ก็จะเป็นการ input sound pin เข้ามา แล้วก็เป็นการ output ตรง relay ออกไปนะคะ ใน loop เนี่ยเริ่มจากการอ่านค่ามาจาก sound pin ก่อน โดยถ้าเสร็จเท่ากับ 0 แล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาใน loop ก็คือ โดยถ้า clap เป็น 0 แล้วก็จะให้ clap นับเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเช็คแล้วว่ามันตรงกับเงื่อนไขก็ clap ก็นับเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการเวลาที่เราตบมือสองครั้งแล้วให้ไฟติดกับไฟดับนะคะ โดยการตบมือสองครั้งเนี่ยจะต้องตบในช่วงระยะเวลา 400 millisec มากกว่าเท่ากับ 400 millisec นะคะ ก็คือต้องอยู่ให้อยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน มันจะได้เป็น clap เท่ากับ 2 นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็จะส่งผลให้ เราเนี่ยก็จะมาเช็ค status อีกที เช็คค่าอีกทีนึงว่า ถ้าไฟมันติด มันไม่ติดเนี่ยก็จะให้มันติดค่ะ แล้วก็ถ้าไฟมันติดอยู่แล้วก็จะให้มันดับค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนจะเริ่ม loop ใหม่ก็สั่งให้ clap มันเท่ากับ 0 ค่ะ
สังเกตได้ว่าตอนแรกไฟ LED มันก็จะดับนะคะ
เมื่อเราปรบมือสองครั้งเนี่ยไฟก็จะติดนะคะ เมื่อเราปรบมือสองครั้ง ไฟก็จะดับค่ะ